สวัสดีค่ะ วันนี้จิ๊บจะพามาดูผักสลัดที่จิ๊บปลูกเอาไว้นะคะ จิ๊บปลูกเป็นแบบไฮโดรโปนิกน้ำนิ่งนะคะ ตอนที่จิ๊บถ่ายคลิปเนี่ยผักเนี่ยอายุ สามสิบห้า วันแล้วค่ะเหลืออีกประมาณ ห้า วันก็จะกินได้แล้ว แต่จิ๊บก็เริ่มกินไปแล้วนะคะ ชุดนี้เป็นชุดที่จิ๊บเอามาลอยน้ำเป็นน้ำเปล่านะคะ เพื่อที่จะล้างปุ๋ยออกก่อนที่เราจะกินนะคะ จิ๊บจะลอยน้ำเปล่าประมาณ สามถึงห้า วันนะคะ ค่อยจะเก็บผักกินนะคะ ผักชุดนี้ก็เป็นผักหน้าร้อนนะคะ เขาก็จะไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะคะ ถ้าเป็นหน้าหนาวเขาจะงามกว่านี้อีกค่ะ และรอบนี้จิ๊บก็ปลูกไม่เยอะนะคะ เพราะว่าถ้าปลูกเยอะเนี่ยกินไม่ทันนะคะ จิ๊บปลูกผักไฮโดรโปนิกมา สามถึงสี่ ปีแล้วนะคะ จิ๊บชอบกินผักมากๆ จิ๊บเน้นปลูกกินเองนะคะ แล้วจะไม่ฉีดสารเคมีใดๆทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็จิ๊บก็ใส่ใจเรื่องปุ๋ยมากๆเลยนะคะ เมื่อก่อน สอง ปีแรกจิ๊บปลูกขายนะคะ จิ๊บขาย สามต้น ยี่สิบ จิ๊บคิดว่าจิ๊บไม่ได้กำไรอะไรเลยนะคะ แต่จิ๊บขายไม่ได้ค่ะ เพราะว่าคนแถวนี้บอกว่ากินไม่เป็นนะคะ จิ๊บแค่อยากแบ่งปันความสุขให้เพื่อนๆ อยากให้เพื่อนๆที่กินผักไม่ค่อยเป็น หรือไม่ชอบกินผักหันมาเปิดใจกินผักเพื่อดูแลสุขภาพกันค่ะ จิ๊บอยากให้เพื่อนๆทุกคนลองเปิดใจหันมากินผักดูแลสุขภาพกันนะคะ